เลิกอีกคู่ เกรทวรินทรปิดฉากรัก3ปีหมออร เหตุเวลาและทัศนคติไม่ตรงกัน พระเอกหนุ่มอย่างเกรทวรินทรปัญหาการนั้นครับมาถ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ระดมทุนจัดสร้างห้อง ICU ความดันลบสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อครับถึงเรื่องความสัมพันธ์3ปีกับแฟนสาวอย่างหมออรอรอุมา หลังจากมีกระแสข่าวลือค่อนข้างหนาหูว่าทั้งคู่นั้นได้เลิกลากันไปแล้วและยิ่งเป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกเมื่อฝ่ายหญิงนั้นโพสต์ข้อความเศร้าๆผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว นักข่าวครับถามว่ามีกระแสข่าวออกมาว่าตอนนี้กลับมาโสดแล้ว เกรทนะครับก็บอกว่าก็ยังไงดีล่ะจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่เนาะคือเราคุยกันทั้งสองคนคุยกันแบบไม่ได้เป็นแฟนกันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกัน มันกลับมาสบายใจกว่า ตอนนี้ก็เลยว่าเป็นแบบนั้นดีกว่า แล้วเกิดขึ้นนานหรือยัง ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งครับ คือทุกครั้งที่มีปัญหาเราก็พยายามปรับเข้ากัน แต่ก็ยังมีหลายๆอย่างที่เกิดความไม่สบายใจกับทั้งคู่ เราได้คุยกันแล้วลองแบบนั้นแบบนี้มาหลายทีแล้ว สุดท้ายพอเราคุยกันอีกทีทำให้รู้สึกว่า เป็นพี่น้องกันทำไมคุยกันแล้วมันมีแต่รอยยิ้มมากกว่า ขอถามกับสาเหตุที่ต้องยุติความสัมพันธ์เกิดจากอะไร จริงๆผมว่าด้วยเรื่องของเวลาส่วนหนึ่งและด้วยเรื่องของทัศนคติอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะไร แต่เป็นเพราะระยะเวลาการทำงานคนละแบบกัน คือบางทีด้วยตัวผมเองทำงานก็ทำให้เรื่องเวลาไม่ได้ปรับตัวก็ไม่ได้ ก็เลยทะเลาะกันบ่อย ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากเรื่องของเวลา คือปัญหาส่วนใหญ่มาจากเรื่องของเวลาส่วนหนึ่งและหลายๆอย่างด้วยทั้งความชอบไม่ชอบ คือจบกันด้วยดีใช่ไหม อ๋อจบกันด้วยดีครับทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ เราคุยกันด้วยความสบายใจว่าจะอยู่ตรงนี้ เหมือนทางหมออรเองก็โพสต์เศร้าๆเหมือนกัน อ๋อเหรอครับคือไม่ได้เห็นเลยแต่ทุกวันนี้เราก็ยังให้กำลังใจกันอยู่มีอะไรที่ไม่สบายใจก็ยังคุยกัน เสียดายเวลาไหม ผมว่าไม่เสียดายนะอย่างน้อยมันก็ได้สอนให้เรารู้ว่าเราเป็นแบบไหนคือมันก็สอนให้เราก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งในเรื่องของความรัก ไม่เสียดายครับ ในฐานะที่เราเป็นดารา คนที่จะเข้ามาคุยต้องวางตัวและปรับตัวมากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมพูดตรงๆนะ อย่าไปพูดว่าให้เป็นคนที่เข้ามาหาเราต้องปรับตัวเลยจริงๆคนที่คบกันในความคิดผมนะมันต้องปรับกันทั้งคู่ บางอย่างมันอาจจะยากสำหรับผมบางอย่างมันอาจจะยากสำหรับเขา ถ้าเกิดมันมีความทุกข์มันก็ไม่ดีกับทั้งสองฝ่าย มีโอกาสที่จะรีเทิร์นกันไหม ตอนนี้เหรอครับคิดว่าไม่นะ คือเหมือนมันอยู่ตรงนี้ก็สบายใจแล้วเรายังรู้สึกด้วยว่าหน้าที่การงานด้วย อะไรที่มันยังไม่มีเวลาไปทำนู่นทำนี่ก็ขอเป็นอย่างนี้ไปก่อน ก็ยังไม่คิดที่จะมีใครคือเราเองเราเป็นคนค่อนข้างขี้เหงา เรามีแอบเสียใจบ้างไหมที่ความสัมพันธ์ต้องจบลงไป Hurt สิ ก็มีความรู้สึกที่เสียใจอยู่แล้วเป็นปกติครับ แต่มันใช้คำว่า hurt ก็ไม่ถูก hurt มันไม่ดี แต่เราคุยกันด้วยดี อย่างแรกเราก็ต้องยอมรับความจริงกันทั้งคู่ เสียใจแต่ไม่ได้ hurt ครับ ผมดูปกติใช่ไหม เวลาพูดก็ต้องพูดปกติสิ คุณแม่เขาว่ายังไงบ้าง แม่ก็ไม่ได้ว่ายังไงครับ ทุกอย่างแม่ก็แล้วแต่เรา แต่ก็มีคุยกับแม่บ้าง จากนี้จะโสดยาวๆเลยไหม คิดว่านะ ตอนนี้ก็โสดครับ ไม่ได้คุยกับใครแล้ว รู้สึกว่ามันก็ได้เจองานตัวเองมากขึ้น อย่างที่บอกว่าความรักครั้งนี้สอนให้เราได้เจอตัวเองว่า อันไหนที่เราโอเค อันไหนที่เราลำบากใจ ตอนนี้ก็ได้อยู่คนเดียว ก็แฮปปี้ดีครับ ระยะเวลาทั้งหมดที่ศึกษาดูใจกันมากี่ปี ก็น่าจะสักประมาณ 2-3 ปีครับ พระเอกหนุ่มอย่างเกรท วรินทรกล่าวทิ้งท้ายครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตครับของพระเอกหนุ่มอย่างเกรท วรินทร ปัญหาการครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ